ให้แอดมินบาร์นะครับ test Adios Pro 4 ครับ โดยเท้าซ้ายก็จะใส่Xtep 160X 6.0 Pro นะครับ ในไซส์ 9 US แล้วก็ฝั่งขวาครับ ก็จะเป็น Adios Pro 4 ครับ 400 เมตรใช่ไหมครับ
ครับ
pace เท่าไหร่ฮะ
สัก3 4 5แล้วกัน
โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ
รู้สึกว่า Pro อ่ะเวลาลง
Pro 4
Pro 4 Adidas นะครับ เวลาลงอ่ะรู้สึกว่า รู้สึกถึงพื้น แต่เนี่ย Xtep อ่ะมันไม่ถึงพื้นด้วยความที่มันลงแล้วปักมันแน่น มันไปเลย แต่เนี้ยเหมือนแบบ แต่นี้นวลกว่า อันนี้นุ่มนวลไอตัว Adidas อะนุ่มนวลกว่า แต่ Xtep เนี่ย 6.0 Pro มันจะเป็น feel แบบแน่นๆ ลงพื้นแล้วก็ไปเลย แต่เนี้ย แต่ด้วยความเชิดของ Adidas อะมันเหมือนลงพื้นแล้วกลิ้ง ตอนแรกรู้สึกว่า 6 Pro smooth แล้วนะ แต่ตัวเนี้ย smooth Adidas อะ smooth กว่า อ่ะ
เอาแบบสรุปครับ ความเบาให้คู่ไหนครับ แต่ว่าไอของบาสช่วงนี้จะเป็น
Adidas
Xtep จะเป็น 9 US
9 US
อันนี้จะเป็น 8.5 เอาสรุปเลยครับ
ไปนะฮะ
ความเบาครับ
ความเบา Adidas
ความนุ่มครับ
เบากว่า Adidas
เด้ง
โอ้เด้งเหรอ เด้งไม่ชัดครับ ความเด้งไม่ชัด
ความดีดครับ
เพราะอาจจะความเด้งอ่ะ
แผ่นคาร์บอน
Xtep ชัดกว่าเพราะ
หมายถึง เด้ง
เด้งอ่ะ
อ่
Xtep ชัดกว่า
ฮะ
ความดีดโอ้ให้สูสีอ่ะมันดีดคนละแบบนะ
อ่าฮะ
แต่ตัวเนี้ยมันคือดีดโป้งป้างแบบเข้าใจ feel ไหมแบบลงพื้นแล้วก็ไปเลย
อืม
แต่เนี้ยเหมือนแบบตวัดแล้วแบบลงปุ๊บลงปุ๊บตวัดไปยก อันเนี้ย ดีดนวลกว่า ดีดนุ่มนวลกว่า แต่แรงนะ อันนี้ก็แรงแต่ว่าแรงแบบผงผางหน่อย
โอเคครับ นี่เป็น first run ของแอดมินบัส